นะนี่คือเหตุผลที่ผมทำไมถึงต้องการไอ้ตัวนี้ เพราะชุดลูกสูบบางตัว มัน มีปีนล็อกอยู่ด้านในเสื้อติดคาเสื้ออย่างเงี้ย มันจะออกไม่ได้เราก็ต้องใช้เครื่องมือพิเศษโดยที่ว่าไอ้ตัวนี้ใช้ดีมาก กดปินล็อก แล้วก็แม่เหล็กนี่คือจำเป็นอย่างยิ่งเลยขาดไม่ได้ ช่วยได้เยอะ เสร็จแล้วก็ ตึ๊บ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  แต่เบอร์สิบเก้า เอสิบเก้า ก็ขายสปริง อย่างนี้มันจะไม่ช้ำ เพราะว่าเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อรูครับคมมากบางมากแล้วก็แค่มีรอยนิดเดียวก็ติดขัดแหละจะ ปัญหาจะเกิด อย่างนี้แล้วก็นะฮะ มันดีอย่างนึงคือว่าเนี่ยเราเราขันเข้าไปเนี่ย มันจะถ่าง ที่มันต้องการคือมันถ่างถ่างล็อกตัวในไว้ตรงในเป็นเหล็ก แล้วก็หาปลอกเหล็กมาค้ำอีกทีนึง นะฮะ อันนี้เราก็จะปลดสปริง ชุดนี้ออกได้แล้ว อ่าฮะ นี่เราก็จะดึงลูกสูบชุดนี้ออกได้ นี่เท้ากันเป็นชั้นๆ ต้องค่อยๆอย่าให้เป็นรอยครับต้องค่อยๆงัด มันก็มีเครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพิเศษที่ว่านั้น หายไปไหนวะ เอ๊ะ เดี๋ยว เอาฝามา อ๋อ นี่คือเครื่องมือพิเศษ ฮะ มีหัวอย่าให้กั้นหูปั๊บล็อกไว้ เคยหิ้วน้ำกระปี๊บไหม เอาไม้เสียบปุ๊บแล้วก็ขัดล็อก มันจะมีริมล็อกตัวขัดปั๊บไม่เป็นรอยแล้วก็ดึงขึ้น เน่นเหมือนกันนี่ เจ้า ตอนนี้ติดกับไปฝั่งนี้ มันเอียงไม่ได้ ต้องเล็งให้ดีๆลื่นนะลื่นแผลคมมากๆครับ ชวบเดียวเลือดซะ สองสองมือแล้วล่ะ โอเคแค่นี้แหละ